ณหมู่บ้านแห่งนี้ ที่มีประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาอย่างช้านาน และพวกเรา ก็ให้ความสำคัญกับมันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ เด็กที่เติบโตจากหมู่บ้านแห่งนี้ แม้ว่าวันหนึ่งเด็กเหล่านั้นจะจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปด้วยเหตุผลใดก็ตาม จะเดินทางไปเรียนหนังสือ หรือทำงานใช้ชีวิตที่ไกลแสนไกลแค่ไหน ในทุกๆปี จะต้องมีเด็กคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ที่ถูกเลือก ให้กลับมาเพื่อเยี่ยมเยียนบ้านของป้าจิต และยายจันทร์ ผู้ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนทั้งหมู่บ้าน เนื่องจากว่าแทบทุกคนในหมู่บ้านแห่งนี้ จะได้รับการเลี้ยงดูจากท่านทั้งสองเมื่อครั้งเยาว์วัย ในช่วงเวลาสั้นๆ จึงมีเพียงแค่น้อยคนนัก ที่จะสามารถจดจำช่วงเวลาเหล่านี้ได้ และการกลับไปเยี่ยมเยียนท่านทั้งสอง ก็มีกฎที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดดังนี้ ข้อที่ 1 ในทุกๆปี จะมีการเลือกเด็กคนใดคนหนึ่งที่เดินทางจากหมู่บ้านแห่งนี้ไป คุณที่กำลังฟังกฎข้อนี้อยู่ ใช่แล้วครับ คุณคือผู้ที่ถูกเลือก ได้รับมอบหมายที่ต้องเดินทางกลับไปหาท่านทั้งสอง และนอนค้างแรมบ้านท่านเป็นเวลา1คืน และกลับออกมาให้ได้ เพียงเท่านี้ จะถือว่าสิ่งที่คุณได้รับมอบหมาย เป็นอันเสร็จสิ้นลง ข้อที่ 2 เวลาที่กำหนดไว้คือช่วงเย็น และเมื่อคุณเริ่มออกเดินทาง รถเที่ยวเดียวที่จะพาคุณมายังที่แห่งนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าพอดี เมื่อลงจากรถ สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือเดินเข้าไปยังทางเล็กๆแคบๆ ผ่านสวนไม้อันรกทึบเข้าไป คุณไม่ต้องกังวลหรือว่ากลัวหลง ขอเพียงแค่คุณเดินตามทางไปเรื่อยๆ แค่นั้นพอ สุดทางเดินอันรกร้างนี้ คุณจะพบกับบ้านไม้ทรงโบราณไทยเดิมหลังเก่าๆ ที่ผุพังดูราวกับว่าไร้ซึ่งผู้อาศัยมาเป็นเวลานาน แน่นอนครับว่า คุณมาถึงบ้านท่านทั้งสองแล้ว หากคุณทำการส่งเสียงเรียก แต่ไม่มีการตอบรับใดๆกลับมา ก็จงอย่าที่พยายามจะเข้าไปโดยพลการ ให้คุณเดินกลับไปยังทางที่คุณได้เดินผ่านมา ระหว่างทางคุณจะพบศาลาเล็กๆอยู่ข้างทาง ให้คุณเข้าไปนั่งรอที่แห่งนั้นอย่างสงบ จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน และเมื่อท้องฟ้ามืดสนิทลง ให้คุณเดินกลับไปที่บ้านพวกท่านอีกครั้งหนึ่ง หากพบว่าในบ้านมีแสงไฟสลัวๆเปิดอยู่ ให้คุณทำการตะโกนเรียกพวกท่านได้เลย ไม่นานนักป้าจิตจะออกมาเปิดประตูต้อนรับคุณด้วยความยินดี แต่ถ้าหากเมื่อคุณเดินมาถึงบ้านหลังนี้กลับพบว่า บ้านของพวกท่านมืดสนิท ไม่มีไฟเปิดอยู่แม้แต่อย่างใด ผมก็ต้องขอบอกคุณเลยครับว่า วันที่โชคดีที่สุดในชีวิตของคุณ คือวันนี้แหละ สิ่งที่คุณต้องทำในตอนนี้ ก็เพียงแค่เดินเข้าไปเคาะประตูบ้านท่านเพียงแค่ 2-3 ครั้ง และบอกลาพวกท่าน และค่อยหันหลังเดินกลับออกมาอย่างช้าๆ อย่ารีบร้อนจนเกินไป เมื่อคุณเดินผ่านช่องทางแคบๆมาจนถึงถนนใหญ่ ช่วงเวลานั้นก็ไม่น่าจะมีรถประจำทางแล้ว แต่อย่าได้เสียใจไปครับ ให้คุณเดินไปที่ท่าน้ำ จะมีชาวบ้านแถวนั้นแล่นเรือผ่านมา อย่าได้อายที่จะขอความช่วยเหลือติดเรือพวกเขาไปด้วย และไม่ว่าพวกเขาจะต้องการค่าตอบแทนเท่าไหร่ จงอย่าต่อรองราคาเด็ดขาด คุณเชื่อผมเถอะครับว่า สิ่งที่คุณจ่ายไปนั้น มันคุ้มค่าอย่างแน่นอน และหลังจากนั้น พวกเขาจะพาคุณมาส่งอย่างหมู่บ้านใกล้ๆ และถือว่าการเยี่ยมเยียนของปีนี้เป็นอันเสร็จสิ้นลง ผมยินดีกับคุณจริงๆ ข้อที่ 3 ในกรณีที่บ้านหลังนั้นไฟเปิดอยู่ และคุณได้ทำการส่งเสียงเรียกพวกท่านทั้งสองออกไป เมื่อป้าจิตได้ออกมาเปิดประตูให้คุณ เอาล่ะ การเยี่ยมเยียนของปีนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว บ้านหลังนี้จะมีพวกท่านอาศัยกันอยู่เพียงแค่2คนเท่านั้น ถึงป้าจิตท่านจะดูเป็นคนค่อนข้างหน้าตาดุ ไม่ค่อยยิ้ม แต่ท่านจะอัธยาศัยดีมาก ท่านจะชวนคุณคุยได้ทั้งวันทั้งคืน และมักจะเป็นเรื่องเก่าๆ ที่คุณเองก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันเคยเกิดขึ้น ส่วนยายจันจะเป็นคนที่หน้าตาดูใจดี แต่สุขภาพของท่านนั้นจะดูท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก วันเวลาส่วนใหญ่ของท่านจะหมดไปกับการนั่งและนอนพักผ่อนซะมากกว่า สิ่งที่ท่านพอจะทำได้บ้าง คือการหยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือหั่นผักเตรียมไว้สำหรับรอทำกับข้าว แม้แววตาของท่านจะดูเป็นคนที่เฉยชา แต่ท่านจะส่งยิ้มให้คุณทุกครั้งเสมอที่ได้สบตา และขอเตือนคุณไว้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงอย่าออกจากบ้านหลังนี้กลางคันโดยเด็ดขาด ข้อที่ 4 พอถึงเวลาหัวค่ำพวกท่านทั้งสองจะนำอาหารมาให้คุณ จงอย่าปฏิเสธ ขอให้กินมันซะ แม้ว่าคุณจะไม่ชอบมันก็ตาม มันจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณในการนอนหลับค่ำคืนนี้ของคุณด้วยซ้ำ และถ้าหากต้องการเข้าห้องน้ำ พวกท่านทั้งสองจะแนะนำให้คุณเข้าห้องน้ำที่อยู่นอกตัวบ้าน และไม่ต้องเป็นกังวล เพราะการออกมาเข้าห้องน้ำนั้น ไม่ถือเป็นการออกจากบ้านกลางคัน ข้อที่ 5 คุณจะได้รับห้องนอนสำหรับนอนพักผ่อนในค่ำคืนนี้ เป็นห้องรับแขกเล็กๆ ที่ดูจะไม่ค่อยส่วนตัวเท่าไหร่นัก เพราะผนังของห้อง จะถูกกั้นด้วยแผ่นไม้บางๆ แต่มีช่องว่างให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา เห็นเข้ามาอย่างง่ายดาย ขอให้คุณมองข้ามข้อเสียเหล่านี้ไป และขอให้คุณจงรู้ไว้ว่า ข้อเสียเหล่านี้ อาจจะเป็นข้อดี หากมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับคุณภายในคืนนี้ ข้อที่ 6 ในห้องนอนของคุณ จะมีหน้าต่างอยู่หนึ่งบาน เป็นบานไม้เก่าๆ และมีเพียงแค่กลอนเล็กๆที่ล็อกมันไว้เท่านั้น ผมแนะนำให้คุณลากที่นอนของคุณไปใกล้หน้าต่างนั้นซะ แล้วปลดล็อกกลอนนั้นออกมา แย้มหน้าต่างเอาไว้เพียงแค่เล็กน้อย และอย่าได้เป็นกังวล นอกหน้าต่างนั้น ไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัว ข้อที่ 7 สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมาก หน้าที่ของคุณมีเพียงแค่อย่างเดียว คือนอนหลับ เพื่อให้พ้นคืนนี้ไป และถ้าหากคุณหลับอย่างสนิทตลอดทั้งคืน ตอนเช้าเมื่อคุณตื่นมาคุณจะพบว่า ในบ้านหลังนั้น จะเหลือเพียงแค่ยายจันคนเดียวที่อาศัยอยู่ ส่วนป้าจิต ท่านจะออกไปข้างนอกเพื่อทำงานในสวน และยายจันก็จะขอร้องให้คุณอยู่ต่อ ขอให้คุณปฏิเสธท่านอย่างสุภาพ แต่ห้ามใจอ่อนอย่างเด็ดขาด รีบเก็บข้าวเก็บของของคุณ และออกจากบ้านหลังนั้นซะ ระหว่างทางที่เดินออกมา แม้ว่าคุณจะได้ยินเสียงเรียก บอกลา หรือกล่าวทักว่าคุณลืมของไว้ในบ้าน คุณต้องทำเพียงแค่หันหลังกลับไปเล็กน้อย และบอกพวกท่านอย่างสุภาพว่า มีเหตุด่วนจำเป็นต้องรีบกลับ แต่จงอย่าหันหลังกลับไปมองยายจันตรงๆ หรือแม้แต่จะคิดกลับไปในบ้านหลังนั้นอีก ไม่อย่างนั้นสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมด มันจะสูญเปล่า เมื่อคุณเดินพ้นบ้านมาสักระยะหนึ่งแล้ว คุณจะสามารถเดินไวกว่าปกติได้อย่างเล็กน้อย และเมื่อเดินมาถึงสวน คุณจะเจอป้าจิตกำลังทำงานอยู่ จงแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น และรีบเดินไปตรงถนนใหญ่ ให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ข้อที่ 8 ในกรณีที่คืนนี้คุณนอนไม่หลับ ผมก็ขอแนะนำว่า คุณจงข่มตานอนให้หลับ หรือแกล้งที่จะนอนหลับไปซะ เพราะอาจจะมีเรื่องบางอย่างแปลกๆ เกิดขึ้นกับคุณ
กลางดึกคืนนี้จะมีเสียงฝีเท้าเดินไปมาภายในบ้าน และพื้นไม้เก่าๆ บวกกับค่ำคืนที่เงียบสงัดของที่นี่ จะทำให้คุณได้รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของฝีเท้านั้นได้เป็นอย่างดี ผมจะแนะนำสิ่งที่คุณต้องทำในตอนนี้ ขอให้คุณจงตั้งใจฟัง และจดจำมันให้ดีๆ ถ้าคุณได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาตลอดทั้งคืน และคุณยังสามารถหลับลงได้ ผมยินดีด้วยครับ เรื่องราวชีวิตของคุณจะเป็นไปตามข้อที่ 7 ข้อก่อนหน้านี้ที่ผมได้กล่าวไป และถ้าหากเสียงฝีเท้านั้นมาหยุดอยู่ตรงหน้าห้องของคุณ ก็ขอให้คุณแกล้งหลับต่อไป จนกว่าเสียงฝีเท้านั้นจะเดินจากไป และถ้าหากคุณแกล้งนอนหลับมาเป็นเวลานาน แต่ก็พบว่าเสียงฝีเท้าที่ว่านี้ยังไม่มีท่าทีที่จะจากหน้าห้องของคุณไปเสียที ให้คุณหรี่ตาแอบมองได้เพียงแค่เล็กน้อย อย่างระมัดระวัง และไม่ว่าคุณจะเห็นอะไร จงอย่าลืมตัวว่า คุณกำลังแกล้งนอนหลับอยู่ อย่าโผล่ลืมตาขึ้นมาอย่างทันทีโดยเด็ดขาด กรณีที่หนึ่ง หากในขณะที่คุณกำลังแอบหรี่ตามอง และเจ้าของเสียงฝีเท้านั้นเป็นของป้าจิตกำลังยืนจ้องมองคุณอยู่ ให้คุณแกล้งเป็นหลับต่อไป ไม่นานนัก ท่านจะเดินจากไป กรณีที่สอง หากในขณะที่คุณกำลังหรี่ตามองแล้ว เจ้าของเสียงนั้นเป็นของยายจันทร์ ครั้งนี้ท่านจะไม่ยิ้ม และกำลังจ้องมองมาหาคุณด้วยสายตาที่เฉยชา ขอให้คุณแกล้งนอนหลับต่อไป ท่านจะเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดทั้งคืน ไม่ไปไหน คุณจะต้องอดทนอยู่ในสภาพนั้นจนเช้าให้ได้ แม้ว่ามันจะอึดอัดแค่ไหนก็ตาม เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องสั่งให้คุณหรี่ตาแอบมองท่านทั้งสอง ทั้งที่การข่มตาแกล้งหลับให้ข้ามคืนไปนั้น เป็นเรื่องที่ง่ายกว่าด้วยซ้ำข้อที่ 9 กรณีพิเศษ หากคุณกำลังหรี่ตาแอบมองและพบว่าท่านทั้งสองกำลังยืนจ้องมองมาทางคุณ และเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณจะไม่ลืมฟังกฎข้อนี้ หลังจากที่คุณหรี่ตาแอบมองไปสักพัก จะพบว่าท่านทั้งสองยืนหันหลังให้กับคุณ คุณจะต้องแอบมองเฝ้าท่านทั้งสองไว้ตลอดทั้งคืน และห้ามหลับโดยเด็ดขาด ให้อดทนไปถึงเช้า และชีวิตคุณจะปลอดภัย ข้อที่10หากในขณะที่คุณกำลังแอบมองและคุณพบว่า ท่านทั้งสองกำลังหันหน้ายืนจ้องมองคุณอยู่ สิ่งที่คุณจะได้เห็นหลังจากนี้คือรอยยิ้ม จากท่านทั้งคู่ที่น่ากลัวซะจนชั่วชีวิตของคุณ ก็ไม่มีวันลืม เมื่อทุกอย่างได้นำพาคุณมาถึงตรงจุดนี้ จิตใต้สำนึกและสัญชาตญาณของคุณ จะเป็นตัวบ่งบอกคุณเองว่า ให้คุณรีบเปิดหน้าต่าง ที่ได้คลายล็อกเตรียมเอาไว้ และทำการกระโดดออกจากบ้านหลังนี้ไป วิ่งเข้าไปในป่าให้สุดชีวิต เท่าที่แรงของคุณจะทำได้ และแม้ว่าคุณจะมีโอกาสเพียงแค่เล็กน้อยที่จะรอดจากที่นี่ ก็อย่าได้สนใจ หรือหยุดวิ่งและกังวลว่า คุณกำลังหลงทางอยู่หรือไม่ อย่าได้เสียเวลากับเรื่องเหล่านี้ เพราะมันไม่มีประโยชน์สำหรับคุณ หลังจากที่คุณตัดสินใจวิ่งออกมาแล้ว ห้ามหันหลังกลับไปมอง หรือหยุดวิ่งหาที่ซ่อนอย่างเด็ดขาด หากคุณวิ่งมาถึงตรงถนนใหญ่ ให้คุณรีบทำการโบกรถคันแรกที่ผ่านมา อย่าได้ลังเล และถ้าหากคุณกลัวที่จะพลาดโอกาสนี้ ผมก็ขอแนะนำให้คุณกระโดดขวางรถคันนั้นเอาไว้ มันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่อันตราย